สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ มื้อนี้แอดมานาอยู่นี่ครับ นี่นะฮะ โอ้โห บ้านน็อกดาวน์เป็นหลังๆ ครับพี่น้อง ตุ๊ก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  มีกี่หลังนะ เมื่อคืนนี้ผมรีวิวนะฮะ ถ้าใครดูคลิปล่าสุดเนาะ ก็จะจำได้นะว่าที่ผมรีวิวนี่นะฮะ เอ้ย ทำไมมันมืดจังเลย มองแทบไม่เห็นนะ อันนี้เป็นที่เดิมนะฮะ ที่ผมรีวิวเมื่อคืนนะ แต่ละที่ก็จะเนี่ย จะมีบ้านน็อกดาวน์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ห้า หก เจ็ด แปด นะ ประมาณ 10 กว่าหลังนะ เนี่ย วันนี้ผมอยู่ที่วัดศิรามูลครับ นอนวัดครับ ตอนคืนนี้ นอนวัด โอ้ ธรรมชาติดีมากนะ นี่ฮะ ก็จะได้ยินเสียงนกร้องเนาะ ห้องนั้นมันมีคนอยู่นะ แต่ว่ามีคนมาพักนะครับ นอนกับจอนนี่ครับเมื่อคืน นี่ฮะ โอ้โห น่าอยู่มากเลยจอนนี่ เมื่อคืนพี่มาถ่ายแล้วมันมืดไง ตอนเช้าพี่ก็เลยมาดูอีกว่ามันเป็นยังไง โอเคเลยอ่ะ นี่ครับทุกคน อากาศดีดี ตอนนี้จอนนี่ก็ยังไม่แต่งตัวนะครับ ก็เลยยังไม่ส่องเนาะ <coughs> อ่ะ ขออภัย <coughs> เนี่ยครับ อยู่ที่วัดศิรามูลครับ เช้านี้นะครับ บรรยากาศยามเช้าหน้าวัด โอ้ อากาศดีครับ เนี่ยเมื่อคืนผมถ่ายมืดมากนะ บริเวณวัดนี่มองแทบไม่เห็น นี่ฮะ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงกว่าๆ จะ 7 โมงเช้าเนาะ ก็นอนวัดครับ คืนนี้นะ นอนวัดกับจอนนี่หนึ่งคืนเนาะ บอกกลับครับ นอนอยู่นำเพิ่นนั่นละ เห็นปะ หลังใหม่ก็ว่างนี่พี่นะ มานอนกันละนะ <laughs> เกรงใจเจ้าอาวาสเพิ่นนะ ก็เลยนอนนำเพิ่นเนี่ยฮะ คืนหนึ่ง บ่ได้เดินทางกลับเนาะ ตื่นมาก็พร้อมทำงานได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาทดลองนอนเบิ่ง นี่ครับ อากาศดีครับ เช้าดี ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติมากครับ ก็จะได้ยินเสียงนกกาหวอร้องระงมมาแต่เช้าแล้วนะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศนะครับ เห็นได้ว่าเป็นบ้านพักรับรองเนาะ ซึ่งนะ เวลามาพักก็จะพักเป็นหลังๆ ไปเลยนะ ก็โอเคครับ เป็นสัดเป็นส่วนดี ผู้มาเยือนก็อยู่ห้องตามที่เราสะดวกนะ พักกับนอนได้เลยนะครับ มีห้องน้ำในตัว เป็นบ้านน็อกดาวน์นะ หลังใหญ่ก็มีนะฮะ หลังใหญ่ก็จะมีนะ ให้นะครับ แล้วแต่เราจะเรียกตั้งแต่นี้นะ แต่ว่าใครที่จะมาพักเห็นจอห์นนี่บอกต้องไปขออนุญาตเจ้าอาวาสนะครับ เจ้าอาวาสถึงจะให้พักนะ ซึ่งเจ้าอาวาสก็บอกอยู่ว่า เออ ยูทูบมีใครยังไม่ได้ห้องก็มาเด้อ มาพักได้ มันบอกนะครับ นะ บอกผ่านพี่อ๋อเนาะ ตัวพี่อ๋อก็บอกว่าได้บ้านแล้วครับ ได้ที่พักแล้วนะครับ แต่ว่าก็น่าอยู่ครับ เนี่ยเป็นหลังๆ เลย นี่ฮะ ถ่ายเมื่อคืนนี้มืดมากนะ ไม่เห็นแทบเมื่อคืนนี้ ดำขมุกขมัว พอมาถ่ายตอนเช้านี่สวยครับ บริเวณภายในวัดเนาะ นี่ฮะ โอ้โห บรรยากาศดี นี่ครับทุกคนครับ มีนกร้องนะ จู้เจ้าเจ้าเจ้าอยู่นะครับ ภายในวัดเนาะ วัดศิรามูลนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในวัดก็ดูร่มรื่นครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันครับ มาร่วมทำข่าวน้องต่อเนาะ อยู่บ้านคลองท่อนะครับ เป็นอย่างไรถามเบิ่งครับ มื้อนี้ก็ได้ รอติดตามกันได้เลยนะ เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวนะฮะ ไปถ่ายบรรยากาศที่บ้าน ที่ตรงสะพานเนาะ ให้ทุกคนได้ชมกัน เช้านี้ก็ถ่ายบรรยากาศในวัดให้ทุกคนได้ชมกันก่อนนะ เป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนนี้ โอ้ ทำไมมืดจังเลยนะ มันค่ำแล้วนะ แต่พอตอนเช้านี่บรรยากาศดีดี นี่ฮะ บรรยากาศดีดี ที่พักเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะฮะ เป็นหลังๆ เลย ให้กับผู้ที่มาเยือนนะ มาขอนอนวัดเพิ่นก็ให้นอนนี่แหละครับผม ให้นอนนะ ค่าน้ำค่าไฟก็เอาแต่ทำบุญเพิ่นว่า เจ้าอาวาสว่า นี่ครับ บรรยากาศบริเวณวัดนะ ด้านนู้นก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ วัดได้ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะ แต่ว่าส่วนที่เราพักนี่ก็จะอยู่ด้านถนนเนาะ เอา ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดียามเช้านะ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ วันนี้นอนพักอยู่กับจอนนี่ฮะ หนึ่งคืนเนาะ นอนอยู่ที่วัดเนาะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจกันอีกหนึ่งวันครับวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับแสนซับนะ โอ้ สำหรับ ขออภัย <laughs> 60,000 ซับนะฮะ ที่ถึงแล้วเมื่อวานเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามเด้อนะครับ เอา ขอบคุณทุกคนทุกท่านแล้วก็สวัสดียามเช้าครับ ขอลงคลิปก่อนครับ สวัสดีครับ